เสี่ยก๊อตอยู่ข้างหน้าอีก ขอบคุณสำหรับสามช่านะครับพี่น้องท่านใดเอ่ยรายงานตัวด้วยนะ วันนี้มาที่แกลง <laughs> เสี่ยก๊อตหรือพ่อขับนะ วันนี้มากับเสี่ยก๊อตแล้วก็พ่อนะพ่อนั่งอยู่คัน รถเสี่ยก๊อตนะครับ มาที่ จันทบุรีวันนี้ ยั่วเสียก๊อตหน่อยอ่ะ ดูดิเขาจะบีบเปล่า ไม่กล้าเล่นนะผมหรอกบอส <laughs> ตอนแรกนะเสี่ยก๊อตกดตุรกีนะใคร เคยดูคลิปกันก่อนอ่ะก่อนที่เขาจะไปอ้อยอ่ะ จัดตุรกีให้ฟังนะ เดี๋ยวลองไปไอ้นี่กันเขาเรียกอะไรอ่ะรื้อฟื้น โอ้ยเจ็บมือ โอ้โห เป็นไรวะมันไม่ชอบเรื่องสามช่าผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ รอบที่แล้วมันก็ทำผมเขินไปรอบนี้เหมือนกันนะดูอีกอะโอ้ ไอ้หำน้อย ไม่ได้บอกมันนะว่าเราจะถ่ายนะ เพราะว่าถ้าผมจะถ่ายมันจะชอบอายมันจะชอบเก่งนะ แหม ไม่เล่นทั้งนั้นเอาเงี้ยทำเราอายเยอะ โอเคครับผม เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับเจอพี่เขาอีกแล้ว ขออีกหน่อยขออีกหน่อย <laughs> เดินทางปลอดภัยนะครับ